เฮ้ยพี่ทำน่ารักมากเลยอะดูข้นคลักเลยอะคืออะไรวะเนี่ย มันจะไปแลมไปแลมปะวะ ตายแล้วทีนี้โอ้ ปวดหัวเลย โป้ต้องเทลงไปในน้ำยำเว้ยสิบสี่วินาที โอ้ยหาความรักความเมตตาโกรธเนี่ยเริ่มเกลียดแบบคนคิดละมันแย่ไปนะเว้ยพี่ถ้าพวกขี้แตกขึ้นมาต้องทำไงวะ โอ้ยตลกตลกที่ร้องเพลงอย่างเงี้ยตลก <laughs> โอเค มา unbox กัน โอ้โห โอเค มาแบบนี้รู้เลย จะต้องอันนี้แน่นอน ถ่ายโป้ยี่โป้ยำแน่นอน นี่อ่ะจริงด้วยเนี่ย โป้ยี่โป้ยำ อ่า อะไรกันครับเนี่ย มาหลังจากที่ unbox ไปแล้วนะครับ ก็คือโป้ยี่โป้ยำชัวร์ๆมีการเขียนด้วยนะว่าโป้ยี่โป้ยำ at home เออน่ารักว่ะนี่พี่ต้องขยันขนาดไหนเนี่ยทำอันนี้ออกมาได้เนี่ยกระดาษนี้คืออะไรอ่ะอ่า mission ก็ต้องเป็น mission แหละ คือเฮ้ยพี่ทำน่ารักมากเลยอ่ะเก่งมากสุดยอด เอ้ย ลืมถอดแมสโทษครับ อยู่บ้าน อ่ะ มาอ่าน mission กันดีกว่า mission นะครับ เกมนี้เป็น Boardgame รูปแบบทอยเต๋า แล้วเดินหมากไปตามช่องต่างๆ รูปแบบคล้ายๆกับบันไดงูหรือ Monopoly
กติกาก็คือให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋าและเดินตามช่อง ตกลงที่ไหนให้เปิดแผ่นการ์ดคำสั่งตามเลขที่ทอยได้ คำสั่งจะมี สาม แบบคือวัตถุดิบที่ต้องใส่ในชาม การทำอาหาร และบทลงโทษที่ต้องทำตามทันทีนั่นเอง
อ่ะเบื้องต้นนะฮะ มีกล้วยอะไรอะโกโก้ ซอยโกโก้ โอ้ย corn soy sesame soy ซอสไอเอ่องา peanut หมาล่า โอ้โห peanut หมาล่าเลยเหรอ ขนม ไข่ลวก ข้าวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เอ้ย หมูยอ เฮ้ย โอเค รอดละสลัดด้วยอะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะโห เยอะไปพี่บาปะเนี่ย อันนี้คือแหนม แต่เนี้ยบาปะเนี่ยโคตรเยอะเลย ตาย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 ขนลุกเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ น้ำยำเหรอ คืออะไรวะ อันไหนคืออันไหนอ่ะ อ๋อแปะเลขให้ด้วย อย่างวะไอ้เยลลี่ เฮ้ยเดี๋ยวกินให้พวกกินเยลลี่กับยำเนี่ยนะ กินได้เหรอวะพี่ โอ้ปวดหัวเลย อะไรอ่ะไส้กรอกกินนมฮอกไกโด เอ้ยเจ๋งว่ะมีงี้ด้วยเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ ปูอา ดรอด อันนี้อันนี้กินได้ โอเค นั้นอย่างแรกเลยก็คือเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ทอยครั้งแรกนะฮะ เฮ้ยจุ๊บได้สามนี่หมากนะฮะ จุดสตาร์ทหนึ่งสองสามอย่างนี้คืออะไรอ่ะ อย่างนี้คืออะไรบทลงโทษ อ๋อวัตถุดิบ อ๋อนี่ไงเขาเรียงมาให้แล้วเป็นตัวเลข เฮ้ยโอ้ยโชคดีมาถึงก็โชคดีแล้วได้วัตถุดิบหมายเลขสามนะฮะปั๊บ แกงมาเนี่ย ใส่น้ำยำสูตรสองโดยการใช้หลอดจนกว่าจะหมดจะวิธีไหนก็ได้ น้ำยำสูตรสองนี่อันนี้โหมันดูข้นคลักเลยอะคืออะไรวะเนี่ยแล้วใส่ให้หมดใส่ยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์กัน
A few moments later.
โอเค อุปกรณ์ที่โบมานะครับ ก็นี่เลย ส่วนวิธีทำทำไงเหรอ ขอคิดก่อน นี่นี่ตะกี้ระหว่างระหว่างที่ไปเอาจานข้าวมาก็เอ้ยเอาชามมาก็คิดวิธีหนึ่งออกแล้วจะลองวิธีนี้ดู พอรู้สึกได้ว่าเดี๋ยวมันจะหก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกไปเนี่ย นี่ โดยความรู้อันหลักแหลมของปีโป้ เราจะกลับไปย้อนวัยวัยเด็กกัน มันคือหลักฟิสิกส์ครับ นี่ มันคือ magic ของวิทยาศาสตร์ ลืมถอดแมสอีกแล้ว มันคือ magic ของวิทยาศาสตร์ ต้องรัดแน่นๆ อ่า ต้องไม่ขยับ แล้วเราจะรัดรีบรัดทำไมอ่ะ ไม่ทันเทน้ำจิ้มเลย โอ้ เริ่มใหม่ ชึบชึบมาแกะถุงยำเรียบร้อย น้ำยำเบอร์สอง เบอร์สองนะฮะ แล้วก็เทลงไปโอ้ยมันข้นคลักขนาดนี้อ่ะกินไป นี่นะครับ หลักการวิทยาศาสตร์ของปีโป้กินไก่ถุงเพื่อความแน่น ชึบ อ้า รัดไม่ได้เก็บ อย่าดีดนิ้วนะ เจ็บนะ ได้แล้วอ้านิ้วไม่ออก อ่าได้แล้ว มาเราจะมาโชว์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ของเรากันนะครับ นี่พามเจาะรูเจาะรูเพื่อที่ใส่หลอดเข้าไปนะฮะอ่านี่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมโป้ถึงทำแบบนี้ แล้วโป้ก็จะเจาะรูอีกฝั่งนึงแบบนี้ มันคือการเป่าลมเข้าไปข้างในครับ เพื่อให้ดันน้ำข้างในออกมาขึ้นมาทางหลอดเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะ เออออกเว้ยน่าจะมืด <laughs> เป่าแรงมากเลยเนี่ยเฮ้ยเราทำยำนี่หว่านี่ทำยำก็โอเคแล้วนี่เย้ เฮ้อตาย โอ้ หมดแล้ววะ หมดแล้ว มาเราทำต่อนะครับ mission แรกผ่านมาแล้วโอ้ยมึนอยู่นะโอเคไปครั้งที่สอง สามอีกแล้วหนึ่งสองสามเบอร์หกบรูปพรนะคืออะไรอะรูปพรคืออะไรอะหกบทลงโทษอะไรกันครับเนี่ย ร้องเพลงเสียงผู้หญิงหนึ่งเพลงความยาวสอง story ลง ไอ จี story ฮัลโหลจริงจังวะเนี่ย โหรู้สึกคอแห้งเลยเพลงอะไรดีอะคิดไม่ออกอะเพลงอะไรวะเออโอเคเพลงนี้กันง่ายๆเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ผู้หญิงด้วยหาฟิลเตอร์สาวๆกันสองรักฉันรับไม่ไหว ไม่ไม่ไหวจริงตอนเนี้ย ไม่ไหวอะไม่ไหวนี่เสียงแหบเลยกินจิบน้ำก่อนจิบน้ำก่อน มาสามสองหนึ่ง ฉันรักก็รักนะแค่เลยยังไงก็รักนะหน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวดาเขียนบทยังไงกันวะอย่าเกิดเป็นตัวพระแต่เขารีบคิดให้เป็นตัวร้าย พอละนี่สามแล้วนะเป็นไงใช้ได้ ไปสี่สี่หนึ่งสองสามสี่ของกิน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 เฮ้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 นี่วัตถุดิบหมายเลขสิบชวบอะไรอ่ะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต้องนำไปต้มก่อนใช้กาน้ำร้อนลวกก็ได้ให้ทำหน้ากล้องแป๊บนึงนะขออนุญาตเรียกท่านพี่เลี้ยงให้หยิบกาน้ำร้อนให้หน่อยตาตา ขอกาน้ำร้อนหน่อยสิ
ใครเอาน้ำร้อน
เอากาน้ำร้อนนะตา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 เอามาให้หน่อย
กะน้ำร้อนตาตาเหรอ
ตาตามีปะ
นี่
ขอยืมหน่อยดิโป้ถ่ายวิดีโออยู่
เออโอเคโอเคโอเคใส่น้ำร้อนด้วยไหม
เอาน้ำร้อนๆเลยโป้จะได้เสร็จเร็วๆมาเราก็จะแกะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไป ใส่สองห่อแล้วกันเดี๋ยวไม่กินข้าว สองห่อพอแล้วแหละ เดี๋ยวเยอะเกินฝาปิดเหรอไม่มีเนี่ยจานปิดอ่ะ โอเค โอเควิธีต่อไปนะครับ สองหนึ่งสองสิบสอง วัตถุดิบนี่โชคดีมากเลยเนี่ยที่ได้วัตถุดิบมาสามอย่างแล้วไป ใส่ชีวิตรสทับทิมตามปริมาณความแค้นทีมงานแค้นเท่าไหร่ใส่เท่านั้นคือได้ใส่อีเนี่ยนะลงไปในน้ำยำเนี่ยนะ เฮ้ยไม่แค้นรักกันรักกันใส่นิดเดียวพอเฮ้ยหรือว่าถ้าเกิดเราใส่เยอะรสชาติอาจจะอร่อยขึ้น มาลองดูใส่ลงไปในน้ำยำนะครับ มันจะไปแล่มไปแล่มปะวะก็ใส่ประมาณเกือบครึ่งขวดอะครึ่งขวดพอดีโอเค เฮ้ยอันนี้เร็วบายอันนี้สี่ครั้งแล้ว หนึ่งสองสามสี่เอาสี่เลขสี่อยากรู้เลยอะเฮ้ยได้สี่จริงด้วยได้สี่เนี่ยได้สี่ สิบหก เฮ้ยได้ได้ได้สี่จริงอะขอสี่ได้สี่อะบ้าไปแล้วฟับใส่นมถั่วเหลืองโดยการโทรหาเพื่อนให้เลือกเลขหนึ่งถึงห้ามาหนึ่งเลขแล้วเทใส่ตามจำนวนวินาทีที่เพื่อนเลือกให้จับเวลาตามนาฬิกาจริงห้ามนับเองโห โทรหาใครเดีย มี coconut soy corn soy sesame soy โกโก้ soy ตายแล้วกี้แตกทำไงเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นหนึ่งแล้วกัน coco soy coco soy nut เป็นหนึ่ง corn soy เป็นสอง sesame soy เป็นสามโกโก้ soy เป็นสี่อ๋อก็คือเราโทรไปก่อนอย่าเพิ่งรีบแล้วค่อยกดอัดตอนที่เราบอกให้เขาเลือกอ๋อประมาณนี้
ว่าไง
อ่าสวัสดีครับคุณหญิงหญิง
สวัสดีค่ะคุณเปิดเป้า
คุณหญิงหญิงครับเอ่อกับผมมีตัวเลขให้คุณเลือกครับ
อะไรวะ
เลขหนึ่งถึงเลขสี่นะครับเตรียมตัวเลือกนะครับนับหนึ่ง
ทำไมต้องเลือกเนี่ยขอเหตุผลก่อน
ต้องเลือกแค่ต้องเลือกพี่ต้องเลือกโอเคนะแป๊บนึงนะ
เลือก
หนึ่งสองสามจึ๊บเร็วเลือกมาหนึ่งสองสามสี่
เออ เลือกไปทำอะไรก่อนได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเลือกก่อนพี่ต้องเลือกก่อนเร็วๆ
สาม
สามโอเค
อะไรวะ
โอเคโป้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 ต้องการพี่แค่นี้แหละจริงๆแล้วอะ
จริงๆอยากเลือกหนึ่งแต่ว่าสามแล้วเขียนสนุกกว่า
ก็คือโป้ได้เอ่อนมถั่วเหลืองผสมนู่นนี่นั่นมาสี่อย่างเขาบอกให้โทรหาเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็จับเวลาจับวินาทีที่เพื่อนเลือกก็คือตอนที่พี่เลือกอ่ะพี่แม่งถามแล้วถามอีกฉันไม่เลือกฉันเลือกไปทำอะไรเลือกไปเพื่ออะไรเพราะอะไรแล้วพี่รู้ว่าโป้ต้องผสมอ่ะนมแล้วแล้วไอตัวเลขที่พี่เลือกคือเลขสามมันคือ sesame soy เว้ยก็คือไองาดำกับถั่วเหลืองอ่ะแล้วพี่รู้โป้ต้องใส่กับอะไร โป้ต้องเทลงไปในน้ำยำเว้ยสิบสี่วินาที แล้วพี่รู้ว่าน้ำยำโป้ตอนเนี้ยมันไม่ใช่น้ำยำธรรมดาเว้ยพี่เพราะมันมีซีวิตรสทับทิมอยู่ในนั้นแล้วด้วยเว้ย สิบสี่วิอ่ะพี่
เฮ้ยอยากทีหลังวิดีโอคอลดิจะได้ react หน่อย ตลกอ่ะ
อยากดูเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดคออ่ะพี่แล้วอย่างงี้โป้จะนับวิยังไงอ่ะในเมื่อโป้มีโทรศัพท์จับวิอ่ะ
นี่จัดให้
นี่คือสิ่งที่พี่เลือกให้โป้เว้ย
สิบสี่วินะคุณผู้ชม Are you ready?
แป๊บหนึ่งขอเจาะก่อนโอเคหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
สิบสี่วินะคุณผู้ชมอุ้ยนานมากเลยอ่ะ
ขี้แตกแน่
โป้โป้เป็นแรงโป้อย่าเพิ่งกิโกสองสิบสามสิบสี่อุ้ยกับสิบห้าหยุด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 
พี่มันค้นคักเลยว่ะ
นี่ยังไม่จบเหรอ มีอีกกี่อีกกี่ข้อ
เล่นต้องทอยสิบครั้งนี่เพิ่งทอยไปห้าครั้งเอง หมดหัวเลยแม่งเอ้ย
อีกครึ่งทาง
เฮ้ยตอนแรกคิดว่ามันจะอร่อยยากแล้วตอนเนี้ยคิดว่าให้อร่อยยากแล้วเราต้มมาม่าสองห่อตายแล้วทีนี้โอ้ ใส่สองห่อแล้วกันเดี๋ยวไม่กินข้าวเดี๋ยวไม่กินข้าวไม่กินข้าวเดี๋ยวไม่กินข้าวปวดหัวเลยโมก็ลืมคิดเลยว่าแบบมันต้องกินให้หมดปวดหัวเลย
ใกล้แล้วเนี่ย ขอให้ mission ผสมออกมาแล้วมัน
ปวดทอยละ
อร่อย
รีบหนึ่ง สิบสามโดนทำโทษอีกชัวร์น้ำหนึ่งนี่บทลงโทษ บทลงโทษนะครับเซลฟี่ตัวเองพร้อมยิ้มแบบ creepy ที่สุดลง ไอ จี Story เขียนว่าสงสารเทวดาที่อดเจอนางฟ้าอย่างเธอ <laughs> พี่โป้อยากโป้อยากให้พี่ดูสีมันมากเลยอะสีมันเริ่มโหดมากอะ
คนคนคน
ดูดิ
เออ แล้วคือต้องกินให้หมดจริงเหรอ
โอ้ยโอ้ยโป้ลืมไปหลายอย่างเลยเนี่ยแล้วโป้จะเทน้ำยำให้ทำไมให้เยอะวะมาม่าก็ใส่เยอะโอ้ยพี่มาม่าเส้นพี่แป๊บนึงนะโป้ต้องไปเทน้ำมันจะอืดแล้วอะ
หมดจริงนะเว้ย อ๋อ ไป ขอให้ mission สำเร็จ
โอเค
โชว์ให้ดูด้วยโชว์ให้ดู
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คุกอีกแล้ว คุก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 เอ้ยคุกอะไรล่ะเท่าไหร่นะสองตะกี้อยู่สิบสิบสามหนึ่งสองโอเค สิบห้าไป ปั๊บใส่เลหนึ่งซองเล็กโดยต้องโยนด้วยความสูงหนึ่งเมตรให้เข้าปากสามชิ้นโอ้ทำไงวะทำไงวะ ต้องให้เข้าปากสามชิ้นแล้วดูเลือกรสมารสพริกปีศาจ Ghost Pepper ฮัลโหล ไอ้ <laughs> โลบัต เอ้ย ไอ้ยากจังวะ อ่ะ โอ้ยแตกแต่งชิ้นใหม่ก็ได้เราเราไม่โกงเราไม่โกง อ๋อเผ็ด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  ชิ้นที่สอง ไปไหนวะ เอ้ย เอ้ยมีไหวด้วยด้วยเฮ้ย เอ้ยกูนี่ละ เฮ้ยลงแล้วโอเคหนึ่งชิ้นแล้ว เห็นไหม อุ้ยอุ้ย อ่ะอ่ะอ่ะเจ็บ เอ้ย แย่ สามชิ้น สอง คุกอีกแล้วอ๋อพวกคุกนี่คือเกมเออ ใส่กล้วยโดยต้องถือกล้วยวิดีโอคอลหาเพื่อนพร้อมทำท่าลิงจิกเจี๊ยกให้เหมือนที่สุดสามครั้งแล้วรีบวางสายจากนั้นบดกล้วยแล้วใส่ได้เลยฮะ ว่าพี่ไว้ดีกว่าคุณไว้
โป้
พี่ไว้
ครับ
เปิดกล้องหน่อยครับ
ว่าไง อยู่ไหนเนี่ย อะไรของมึงวะ
แล้วกดตัดสายพี่ไว้เลยอ่ะพี่ไว้แม่งงงชัวร์ กดโทรกลับไปหาใหม่ก่อนเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงอะไรวะ คือเขาคิดเกมมาแต่เกี้ยคือเกมก็คือเหมือนพวกตกช่องแบบบันไดงูอ่ะพี่แล้วเขาก็เขียนว่าถือกล้วยถ่ายแบบวิดีโอคอลโทรหาเพื่อนพร้อมทำท่าลิงร้องเจ๊กเจ๊กให้เหมือนที่สุดสามครั้งแล้วรีบวางสายหลังจากนั้นบดกล้วยแล้วใส่ได้เลย เออนั่นแหละ ได้พี่เดี๋ยวโป้ถ่ายให้เสร็จก่อน
ได้ เดี๋ยววันไหนมาเล่นกัน
ได้ครับ
ไป
ครับสวัสดีครับ
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันโง่สวัสดีครับ
โอเคทั้งหมดนะครับเราทำไปแล้วแปดอันละเหลืออีกสองครั้งเฮ้ยนี่พวกกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอวะถ้าเล่นเกมที่เกมงูนี่แพ้เลยเนี่ยตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบยังไม่ถึงเลยถึงแค่สิบเจ็ด สามหนึ่งสองสาม คุกอีกแล้ว โอ้ยแกล้งอะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรอีกแล้ววะเอออยากได้วัตถุดิบน้อยๆแล้วอะไม่อยากได้เยอะแล้วอะลองกินเฮ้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 ยี่สิบนะครับ ใส่ปูอัดโดยต้องฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาด ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิลิตร
มิลลิลิตร มิลลิลิตร
เอ้ยมิลลิเมตรปูอัดอะกินได้ชิ้นเดียวพออย่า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 โลภหลายชิ้นพอตอนเนี้ยเยอะละเฮ้ยอ๋อตกใจเลยนึกว่าแบบเป็นแผ่นใหญ่แผ่นเดียวเพราะฉะนั้นพวกเราแกะปูอัดออกมาแค่ชิ้นเดียวมาต้องฉีกปูอัดให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลเท่าไหร่วะเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลคือเท่าไหร่อะไม่รู้อะต้องฉีกแต่รู้ว่าเล็กมากอะอ่านี่แบบนี้แบบนี้นี่ นี่ป่ะ หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สาม มิล คือตอนนี้เริ่มเริ่มโกรธละเริ่ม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 โกรธเนี่ยเริ่มเกลียดแบบคนคิดละมันแย่ไปนะเว้ยพี่ถ้าพวกขี้แตกขึ้นมาว่าทำไงวะเฮ้ยนี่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 โอ้ยนี่แหละฉีกปูอัด เฮ้ยดูน่ากินเหมือนกันนะไอ้ปูอัดอะพอเลิกได้แล้ว เอ้ยลืมลืมหนึ่ง mission นี่ลืมเซลฟี่ตัวเองพร้อมยิ้มแบบ creepy ที่สุดลง story เขียนว่าสงสารเทวดาที่อดเจอนางฟ้าอย่างเธอยิ้มแบบ creepy ได้จัดให้ยิ้มแบบ creepy ที่สุด เรียบร้อยเขียนว่าสงสารเทวดาที่อดเจอนางฟ้าอย่างเธอ นะเรียบร้อย creepy พอปะวะ creepy แหละน่ากลัวด้วยแหละ <laughs> ดูก็น่ากลัวเกียร์แล้ววะเอ้ยจะหมดแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอันสุดท้ายมา ตึ๊บสอง คืองงมากอะคือยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้ามันมีบทลงโทษอยู่สองอันคือยี่สิบสองยี่สิบหกแล้วโป้ได้สองคือยี่สิบสอง มีตั้งเยอะตั้งแยะบทลงโทษอะไรอีกวะเนี่ยขนลุกเลยโอ้โหขนลุกจริงเลยเนี่ยโอ้โหขึ้นเป็นหนังไก่เลยโอ้โห ขนลุก โทรไปขอโทษใครก็ได้สามคนที่เคยแกล้งเคยรังแกเคยล้อเลียนเป็นต้นได้ง่าย ฮัลโหลครับพี่วิน
ว่าไงครับ
พี่วินขอโทษครับที่เคยล้อพี่ว่าดานุเชษฐ์
ทำไม
ขอโทษขอโทษฮะ
อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึง
เลยก็อะไรของโป้ไงก็ขอโทษครับที่เคยล้อเลียน
อะไรวะ
ที่เคยว่าแบบบอกว่าพี่อ้วน
เฮ้ยมึง body shaming เหรอ
เอ้ยไม่ได้ body shaming อะไรเนี่ยไปละบ๊ายบาย <laughs> ตัดสายเลยประเด็นคือเขาจะงงกันเลยดิแบบอารมณ์ไหนของมึงเนี่ยมาขอโทษกูโทรหาฟุกโทรหาฟุก แต่นี่มันไม่ค่อยรับโทรศัพท์อ่ะเฮ้ย
โอ้ว่าไง
ฮัลโหลว่าไง
ว่า
ฟุก
ฮะ
กูขอโทษนะเว้ย
อะไรวะ
ที่กูชอบล้อมึงอ่ะไอ้อ้วน
ทำไมวะ
กูกูขอโทษ
ทำไมอ่ะ
ก็กูจะขอโทษอ่ะทำไมอ่ะ
มึงไม่ให้อภัย
ไม่ให้อภัยอะไร
ไอ้ควายเออทำไมทำไมมันมีอะไรทำไมมึงมาขอโทษนะ
ทำไมอ่ะก็กูขอโทษมึงทำไมอ่ะมึงมึงหาเรื่องเหรอฮะ
ไอ้ควายมึงกินยาผิดปกติมาปะเนี่ย
ทำไมกูขอโทษไม่ได้เหรอกูกูมีความรู้สึกกูขอโทษ
ควาย เออเออแค่นี้แหละอีสัตว์แล้วโทรมาขอโทษแล้วกูขี้อยู่เนี่ยนะ
ขี้อยู่เหรอ
เออ ไม่เหี้ย
โอเคสวัสดี ตลกอ่ะโทรไปตอนมันขี้อยู่โทรหาใครอีกดีอ่ะเฮ้ยนี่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 โทรหาคนนี้คิวเลอร์เพื่อนรัก
ไงเพื่อน
ฮัลโหลคิว
กูเลย
อยู่ไหนวะ
มึงอยู่ที่งานเล่นเกมอยู่ว่าไง
อ๋อไอ้คิว ไอ้คิวฟังอยู่ใช่ไหม
อยู่ปะ
กูกูขอโทษนะเว้ยที่กูชอบด่ามึง
ทำไมวะเมาเหรอ
ฮะ
มึงเมาเหรอ
กูไม่ได้เมากูขอโทษนะเว้ยที่กูชอบด่ามึงชอบแกล้งมึง
มึงแกล้งกูตอนไหนวะ
ที่ที่มึงเคยมานอนบ้านกูแล้วข้าวเหนียวยัดปากมึงตอนหลับอ่ะ
แค่เนี้ย มึงทำอะไรเนี่ยมึงว่างไหม
กูขอโทษนะเว้ยคิว
มึงเป็นไรมึงเป็นไรอยู่ดีโทรมาเป็นไร
กูแบบอยากโดนช้อนแกงอ่ะอยากจะโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลอ่ะ
ไอ้ที่มึงว่างมากเลยเนี่ย มึงโทรมาขอโทษกูแล้วบอกมึงอยากโดนกระทืบ มึงประสาทแดกแล้วเหรอ โป้ในโป้โทรมาบอกว่าอยากโดนกระทืบ เหี้ยอะไร
เออแค่นี้แค่นี้แหละ
แค่เนี้ยแค่เนี้ย
ผมแค่นี้แหละ
ควายเอ้ยแค่นี้แหละเออ
โอเคโอเคดี
กูกลัวประสาทชิบหายแค่นี้แหละ
โอ๊ยตลกตลกที่ร้องเพลงอย่างเงี้ยตลก โอเค mission หมดแล้วมาเรามายำมันรวมกันดีกว่านี่ทางนี้เลย นี่ หีแค่กลิ่นก็ไม่น่ากินแล้วอะ โอ้โหมาม่าสองห่อเอาดิเอาให้มันรู้กันไปว่ามื้อมื้อแรกมันเป็นยังไง คือได้กลิ่นแล้วแบบคือกล้วยมันกลิ่นแรงอ่ะคือชอบกินกล้วยนะแต่แค่แบบโหใครเลยไปกินหมดวะถามจริงจ้างโป้สองพันโป้ให้โป้กินให้ผมโป้กินไม่หมดเอาจริงตอนเนี้ยโหทุกคนทุกคนดูสีดิสีไม่น่ากินเลยอ่ะ โอ้โหต้องกินจริงเหรอขอลองชิมก่อนแล้วกัน โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวลองเส้นลองเส้นโหนี่บอกว่าทางรายการโป้สนุกมากเลยนะแต่แต่เจอนี้ไม่ไหวว่ะ โอเคอธิบายไม่ให้ฟังเลย ทำอะไรอยู่วะเนี่ยรสชาติมันก็จะมีความเผ็ดของน้ำยำแล้วความหวานของวิตซีแล้วก็ความมันๆความแบบมันๆแบบรสชาติมันๆเหมือนมันนมอ่ะมันนมมันนมถั่วเหลือง กลิ่นจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นกล้วยอ่ะอืมกลิ่นกล้วยอ่ะคือทุกอย่างเนี่ย texture มันนิ่มไปหมดเลยอ่ะไม่มีความกรอบไม่มีความอะไรเลย ลองใส่ตัวช่วยดิ อืม อร่อย โอ้ยหาความรักความเมตตา อยากให้ดูสีเหี้ยโอ้โหดูทุกคนดูสีคือสีพึงประสงค์ปะล่ะอย่างน้ำโกโก้ก็ไม่ไหวแล้วครับเหมือนรู้สึกเหมือนท้องจะเสียก็ปิดปิดเท่านี้ดีกว่าเนาะกินไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำโทษโป้อย่างอื่นเถอะก็ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมช่องโป้ยี่โป้ยำนะครับอันนี้เป็นโป้ยี่โป้ยำ at home ก็จะมีเพจ Facebook เป็น official page แล้วนะครับเป็นปีโป้ ณัชชาพันธ์ครับผมหรือว่า ไอ จี นะครับณัชชาพันธ์พีครับอยากให้ทำอะไรอยากทำที่ไหนหรือว่าต้องการอะไรลองคอมเมนต์มาดูครับผมก็เดี๋ยวฝากทีมงานครับขึ้นข้างล่างหน่อยว่า Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube นะครับผมไม่ไหวจริงๆจ้าง สองพัน ก็ไม่กินไม่หมดจริงๆไม่กินด้วย รู้สึกเหมือนท้องจะเสียเนี่ยก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย